ในวันที่คุณตัดสินใจถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ เขาจะรู้สึกเช่นไร และเขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในวันที่คุณถอยห่างออกมาคุณไม่ไปต่อแล้วนะ เขาจะ รู้สึกเช่นไรและเขาจะทำเช่นไรต่อ การตัดสินใจของคุณในครั้งนี้นะคะ การตัดสินใจที่จะจบนะ การตัดสินใจที่จะถอยห่างออกมา ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้คุณก็มีการตัดสินใจแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่คุณมีการตัดสินใจที่จะถอยห่างออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเส้นทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย คุณใช้ความอดทนมาค่อนข้างเยอะมากนะ คุณเหนื่อยมามาก ในขณะที่ตัวเขาเป็นคนที่ทำอะไรเขามักจะใช้อารมณ์นะ หรือเขาเรียกว่าเอาความต้องการเอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง ไม่ค่อยได้ใส่ใจคุณเลยนะ และหลายครั้งที่คุณรู้สึกว่าเขามีกำแพงกับคุณนะ หลายครั้งที่คุณอาจจะมีการโทรนะ โทรหาแล้วเขาไม่รับสายบ้างอะไรบ้างนะ เขาเรียกว่าการกระทำหลายๆอย่างของเขานะ มันมีแต่บั่นทอนความรู้สึกของคุณตลอดมา จนกระทั่งในวันหนึ่งที่คุณได้ไต่ตองเอาไว้ดีแล้วนะ คิดอย่างถี่ถ้วนแล้วตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแน่วแน่แล้วว่าพอดีกว่า ถอยดีกว่า หยุดดีกว่านะคะ จะสิกสองไม้นะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะตัดสินใจมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตอนนั้นคุณอาจจะยังใจแข็งไม่พอ จึงทำให้คุณต้องกลับเข้าไปเจอกับสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบเดิมๆอีกนะ พอการตัดสินใจครั้งที่สองของคุณเนี่ยจึงเป็นการตัดสินใจที่คุณเขาเรียกว่าตัดสินใจเด็ดขาดเอาจริงนะคะ ครั้งนี้เหมือนกับคุณเอาจริงแล้วนะ แล้วถ้าคุณตัดสินใจถอยห่างอย่างจริงจังในครั้งนี้เขาจะทำเช่นไรต่อ ได้ไพ่หนึ่งไม้ ได้ไพ่แปดไม้ ได้ไพ่เซน ได้ไพ่ Wheel of Fortune และ ได้ไพ่สิบเหรียญ ต้องบอกเลยนะคะว่าการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดของคุณหรือหรือการเอาจริงของคุณในครั้งนี้ เขาจะสำนึกได้ เขาจะรู้ใจเขาได้นะคะว่าเขาไม่อาจที่จะปล่อยมือคุณไป เขาไม่อาจที่จะสูญเสียคุณไปได้นะ เขาจะพยายามเดินหน้าตามง้องอนคุณนะเขาเรียกว่าไม่ว่าคุณจะใจแข็งแค่ไหนนะ เขาจะไม่ย่อท้อ เขาจะพยายามที่จะ ดึงคุณกลับไปในความสัมพันธ์กับเขา และ การที่คุณตัดสินใจครั้งนี้ต้องบอกเลยว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเขา นะโดยที่คุณก็คิดไม่ถึงว่าเขาจะยอมคุณได้มากมายถึงเพียงนี้เขาจะยอมคุณทุกอย่างนะคะและเขาก็อาจจะมีคำเขาเรียกว่าจะมีการให้คำมั่นสัญญากับคุณด้วยว่าเขาจะปรับปรุงตัวเองเขาจะสร้างอนาคตกับคุณเขาจะทำทุกอย่างนะคะเพื่อให้คุณได้สบายใจและมั่นใจในตัวเขาว่าครั้งนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณทุกๆอย่างนะคะแค่ขอให้คุณกลับไปเป็นความสัมพันธ์ที่ดีกับเขาอีกและเขาก็จะไม่ทำให้คุณต้องผิดหวังเสียใจอีกค่ะ